古老传说藏在书间里，瞬间开启新的传奇。当今文字讲什么道理？就是富强态度和脾气。霓虹灯起，城市在分离，魑魅鬼影披上人皮，谗言媚语，名利间交易，欲望之下谁人能赢？管他什么杀机，不了势力，出入真气，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天资聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。嘿，人脉通天地人数，嘿，崇拜成阴阳脏腑，嘿，圣人说是与世俗。Yo yo yo，Let's go！管他什么杀机，不谈实力，气运于力，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天资聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。
เซียนหมอแห่งมหานคร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำ ตอนที่10
ไอ้สาวน้อย
คนเดียวก็จัดการไม่ได้เหรอ
ของที่ผมเพิ่งซื้อมาเสียหายแล้วคุณจะชดใช้เหรอ
พี่เสือคนของพี่ใช้ไม่ได้เลยนะทำไมยังสู้ผู้หญิงไม่ได้เลยล่ะ
เฮ้ย จะรีบทำไม พวกเขาก็แค่พวกลูกกระจอก
ฮะ
ยอดฝีมือตัวจริงในบรรดาคนของฉันคือเทียโถ เขาฝึกวิชาต่อสู้มาตั้งแต่เด็กฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะหัวเหล็กของเขาแทบจะฟันแทงไม่เข้า ถ้าไม่ใช่เพราะไม่กี่วันก่อนทำลูกชายเศรษฐีที่อยู่ทางเหนือพิการก็คงไม่ต้องหลบหนีมาที่นี่หรอก
โอ้ งั้นก็ดีพี่เสือนี่200,000ที่ตกลงกันไว้ผมอยากได้ขาทั้งสองข้างของหมอนั่น
โยนไว้บนรถเถอะ
อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้มาจากไหน ดูคุ้นๆอยู่นะ
ฮะ ผู้หญิงที่ขับรถเศษกระป๋องจะไปสนใจทำไม เฮ้อ ยังบอกว่าใช้โอกาสพวกนายได้ซ้อมมือคิดไม่ถึงว่าคนไม่ชิงอย่างพวกนายจะไม่มีประโยชน์เลยสักคนแต่ก็ดีผู้หญิงยิ่งแซ่บยิ่งมีรสชาติถูกปากฉันเถียโถมากเลยมาอยู่ในอ้อมกอดฉันแต่โดยดีเถอะวันนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องแล้วนะง้อ เข้ามาสิ
ตีแบบนี้ก็ยังไม่งอขอดูหน่อยว่าเป็นท่อน้ำยี่ห้ออะไร ถ้ารู้แบบนี้จะได้ให้พวกนายช่วยเอามาหลายๆท่อ หลบไป
โยโอ้โหโอ้ยโดนมึงเอ้ยนี่นายกล้าลงมือกับฉันเหรอจะให้เห็นความร้ายกาจของพี่เทียโถยา
อย่านะหัวของเขาแข็งมาก
โอ้ยจะเป็นไปได้ยังไง ฉันฝึกวิชาหัวเหล็กมา10 กว่าปีทำไมนายถึงต่อยฉันกระเด็นได้ล่ะ
หัวแข็งเกินไปก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีเอาแบบนี้พวกเรามาไว้หน้ากันหน่อยฉันจะไม่เล็งหัวนายนายบอกฉันมาใครเป็นคนสั่งนายมา
พ่อนายไง ดูซะนี่ มันต่อยไม่ยั้งเลยเว้ย ทำอะไรโอ๊ยโอ้โหมันดีดเป็นลูกแก้วเลยเว้ย
เฮ้ย นี่แน่
โอ้ยหัวของฉันโอ้ยมึนตึบ
บอกแล้วไงว่าอย่าหัวแข็งไม่เชื่อเอง
โอ้ยอย่าซ้ำอีก ฮะ พี่เสือคนของพี่ใช้ไม่ได้เลยนะรีบเรียกมาอีกสิ
ไปตายซะนายบอกว่าเขาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เหรอนายหลอกฉันสินะหายอดฝีมือมาให้แบบนี้ถ้ารู้ว่าจะเก่งขนาดนี้อย่าว่าแต่200,000เลย2 ล้านฉันก็ไม่ทำ
พี่เสืออย่าโกรธเลยนะ ผมตรวจสอบมาแล้วเขาเป็นแค่คนยากจนที่ไม่มีภูมิหลังอะไรวางใจเถอะผมเอง
นายทำอะไรถ้าแจ้งตำรวจก็ต้องเข้าคุกกันหมด
นี่พี่แค่ต่อสู้กันก็เป็นการทะเลาะวิวาทกันแล้ว วางใจเถอะผมมีคนคุ้มกลาหัวที่สถานีตำรวจรับรองว่าจะจับชายเลวหญิงชั่วคู่นั้นไปขังสักครึ่งเดือน
อืม
เฮ้ย ยังฝึกวิชาหัวเหล็กอยู่ไหม
โอ้ยโอ้ไม่ฝึกแล้วครับพี่ใหญ่ผมยอมพี่แล้วจริงๆขอร้องแล้วปล่อยผมไปเถอะ
นายต่อสู้เก่งขนาดเนี้ยทำไมเมื่อกี้ไม่มาช่วยล่ะ
โอ้ย
เมื่อกี้ผมถือของอยู่ในมือนะสิอีกอย่างคุณให้ผมหุบปากแล้วไปยืนข้างหลังเองนะ
นี่ น่าโมโหจริงๆ
เฮ้ย เขาโยโมโหคุณก็ไปเตะเขาซิ นั่น
จะพูดมากทำไมจะหัวแข็งทำไม
ผมจะไม่หัวแข็งอีกแล้วคุณปู่คุณย่าผมผิดไปแล้ว
ชอบทะเลาะวิวาทกันได้ไงนี่เป็นที่ให้มาทะเลาะกันเหรอใส่กุญแจมือให้หมดพาตัวไป
ฮะ หมดหวัง
โอ้โหหัวหน้าเฮ้อทำไมคุณมาอยู่ที่นี่
คนพวกนี้ถืออาวุธมาล้อมฉันทุบรถฉันตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าผู้บงการอยู่เบื้องหลังคือใคร
นี่ ใครส่งนายมา
โอ้ยผมบอกแล้วอย่าทุบหัวสิ
แล้วจากนี้ไปจะทำยังไงใครจะไปส่งผมล่ะ
ชิ ได้ดูสิรถฉันโดนทุบแล้วแถมมีอีกหลายเรื่องที่ต้องจัดการนายไปเองเถอะ
เออเสี่ยวเฟิงขับรถไปส่งเพื่อนน้องหัวหน้าเฟิงหน่อย
อ๋อได้ครับ
ผมไม่ถือเป็นเพื่อนเขานะถ้านับดูแล้วเขาควรจะเรียกผมว่าอา
หุบปากซะ
อ๋อ โอ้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 เสี่ยวเฟิงขับรถดีๆล่ะอย่าละเลยเขาเด็ดขาด
แล้วแต่พวกนายเลย
โอ้ยโอ้ย ระบมไปหมดแล้วโอ้ย
เฮ้ยสารภาพมานายจ้างพวกนายอยู่ไหน
อยู่ในตรอกด้านซ้ายของคุณน่ะ
เสี่ยงหวินเทียนนายอยากตายเหรอฉันจำได้แล้วนั่นคือคุณหนูใหญ่ตระกูลเฮ่อรองหัวหน้าของหน่วยอาชญากรรมให้ฉันไปลงมือกับคุณหนูใหญ่ตระกูลเฮ่อแถมยังเรียกตำรวจมาอีกสมองนายมีปัญหาใช่ไหม
ผมไม่รู้จริงๆ
คนที่อยู่ข้างในออกมาคุยกันหน่อย
สืบทอดแพทย์แผนโบราณ ฝึกฝนเทคนิคแผนปัจจุบัน ติดตามในเวยป๋อและ TikTok Official กลายเป็นคนที่ถูกเลือกคนต่อไป
เข้าจ้งเหิงเสี่ยวซัว อ่านผลงานของนักเขียน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจ้งเหิงเสี่ยวซัว ปลดล็อกเนื้อเรื่องล่าสุดของต้นฉบับ
พวกเราเลิกกันเถอะ
ตัวอย่างตอนต่อไป
ขอบคุณที่เลิกกัน
ฮะอย่าให้ฉันเจอนายแล้วกันฮะเย่ปู้ฝาน
ยังไม่ได้รับแม้แต่เครื่องแบบพนักงาน เด็กพาร์ทไทม์สินะ
พวกคุณไปเถอะ ผมไม่ถือสาพวกคุณหรอก
ได้ งั้นก็อย่ามาขวางหูขวางตาตรงนี้ เพราะว่าห้องนี้ฉันจองแล้ว เงอะ
จิ้มหน้าอกคนอื่นน่ะสนุกไหม
就是现在，落花式，安全。这是。
细雨弥漫的城乡，红叶飘落的橱窗，我们相遇那个地方，如梦如幻难忘。
为爱徘徊，为爱伤，失了分寸的慌张。你的身影照亮黑暗，就像一道光。
那道光穿越冰封的山川，温暖被人遗忘的海洋。我们牵手走在路上的模样，就让我挣脱了彷徨，守在你身旁。哪怕一路有绝望，心不再迷惘。iQIYI。